สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ พบกับบทกลอน ที่สร้างกำลังใจ ให้ข้อคิดดีๆกันนะครับ เกิดมาแล้วเราต้องอยู่สู้ชีวิต จวบชีพปลิดโรยร่วงหมดห่วงฝัน เมื่อชีพอยู่ต้องถ่ายท้ากล้าประจัน มุ่งฝ่าฟันพิสูจน์ค่าราคาคน ชีวิตเราเวลาเหลือเพื่อไม่มาก แม้ลำบากเพียงไรอย่าได้บ่น ต้องต่อสู้ด้วยลำแข้งแห่งตัวตน จึงเกิดผลงดงามตามต้องการ อย่าทดท้อหากความหวังยังยั้งอยู่ ต้องลองสู้ปักหลักดูสักหน อาจมีบ้างประสบความทุกข์ทน อย่าล้าจนหมดเข้มแข็ง หมดแรงใจ เกิดมาแล้วเราต้องอยู่สู้ชีวิต หากพินิจ มองเห็นทางสว่างใส จำต้องอดและทนดิ้นรนไป จะแลเห็นความวิไล ในตัวตน พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ ยืนมองคนละมุม หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ ที่เราสามารถน้อมนำไปปฏิบัติใช้ ในชีวิตปัจจุบันขณะ ให้สุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เรามารับฟังกันเลยครับ ยืนมองคนละมุม หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ มองกันคนละมุมของ ความคิดที่ว่า เงินทองคือทุกสิ่ง กับเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญ ทั้งสองแนวคิดนี้ถือว่าเป็นความคิดสุดโต่งด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทางหนึ่งเป็นการดูถูกเงิน อีกทางหนึ่งเป็นการตีค่าเงินเกินความเป็นจริง ในยุคสมัยเรา เราต้องยอมรับว่าเงินทอง มีบทบาทอย่างมากต่อความสุขในขั้นพื้นฐาน ถ้าหากเราเป็นคนขัดสนยากไร้ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในมิติอื่นๆตามมา ในขณะที่อำนาจของเงินทอง ก็ไม่สามารถทำให้คนเรา เข้าถึงความสุขแท้ในขั้นจิตวิญญาณ มนุษย์เราจึงมีหน้าที่ทั้งสองส่วน หน้าที่แรกก็คือ ให้เราตั้งใจทำมาหากินเพื่อหาทรัพย์ภายนอก และหน้าที่ที่สองก็คือให้เรารู้จักลดทอนกิเลส เพิ่มความเมตตา บ่มเพาะสมาธิ และปัญญาธรรม เพื่อตนได้ค้นพบขุมทรัพย์ภายใน ดังนั้น ผู้ใด ที่มีทรัพย์ทั้งสองส่วน คือทรัพย์ภายนอกและขุมทรัพย์ภายใน ก็จะเป็นเหตุให้ผู้นั้นเข้าถึงความสุขในชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ ยืนมองกันคนละมุม มนุษย์เรา มักเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเราอายุน้อย เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจกว้าง ได้เปิดใจรับฟังเรา แต่พอเราอายุมากขึ้น เราก็อยากให้คนอายุน้อยกว่า อ่อนน้อมเชื่อฟังเรา ที่จริงก็เรื่องเดียวกัน มันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เราเรียกว่าอัตตา อัตตานั้นปกป้องตนเองเสมอ มันเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนตนเป็นหลัก หากจะมองจะคิดสิ่งใด อัตตาในตัวเรานี้ ก็จะนึกจะคิด อยู่ในมุมของตนเอง เพราะมันถูกสร้างขึ้น เพื่อสนองตัวมันเองอยู่แล้ว ทุกยุคทุกสมัยก็จะเป็นเช่นนี้ นิทานอัตตาก็เหมือนนิทานความรัก มันไม่มีพล็อตเรื่องใหม่ เปลี่ยนเพียงตัวละครหน้าใหม่ สถานการณ์ก็เดิมๆ คำพูดก็เดิมๆ แง่มุมและลักษณะความคิดอะไรอะไรก็เดิมๆ ในอดีตเราอาจแสดงเป็นคนอายุน้อย เราก็มีวิธีคิดอีกแบบ ครั้นปัจจุบัน เราอาจแสดงเป็นคนอายุมาก เราก็มีวิธีคิดอีกแบบ เป็นเรื่องแปลกแต่จริง ที่เรา แทบไม่เคยสังเกต บางทีเราอาจจะอิน กับการแสดง เป็นอะไรบางอย่างมากเกินไป หลงเข้าไปเป็น เข้าไปยึด เข้าไปสำคัญมั่นหมาย ว่าสิ่งนี้เป็นความจริงสูงสุด การเข้าไปเป็นอะไรสักอย่างแบบแน่นหนา เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เรานั้นตาบอด มองไม่เห็นข้อเท็จจริงที่เราควรจะเห็น คนหนึ่ง มองว่าเป็นเลข9ส่วนอีกคนหนึ่ง มองว่าเป็นเลข6ทะเลาะกันแทบตาย เพียงเพราะยืนมองคนละมุม คนอายุน้อย ลองฝึกมองในมุมของคนอายุมาก ส่วนคนอายุมาก ลองฝึกมองในมุมของคนอายุน้อย มันอาจเกิดความสนุกและได้คำตอบใหม่ๆ เลข9ก็คือเลข6เลข6ก็คือเลข9เพียงเลขตัวเดียวแต่อาจเป็นไปได้ถึง2เลขหรือไม่เป็นอะไรสักอย่าง เลยก็ได้ ขอย้ำอีกครั้งว่า ยืนมองกันคนละมุม มนุษย์เรานั้น มักเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเราอายุน้อย เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจกว้าง เปิดใจรับฟังเรา แต่พอเราอายุมากขึ้น เราก็อยากให้คนอายุน้อยกว่าอ่อนน้อมเชื่อฟังเรา หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า เรา ไม่ต้องเถียงทุกเรื่อง เรา ไม่ต้องชนะทุกครั้ง เรา ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิด เรา ไม่ต้องมีความเห็นกับทุกหัวข้อ เรา ไม่ต้องพูดทุกความรู้สึกที่มี เราไม่ต้องรอการยอมรับจากคนอื่น เราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งหรือที่สุดตลอดเวลา เราไม่ต้องแสดงให้เห็นว่าฉันเก่ง เราไม่ต้องใช้สิ่งของบอกเล่าความสำเร็จ เราไม่ต้องแคร์การตัดสินจากทุกคน เรา ไม่ต้องได้ดั่งใจไปทุกอย่าง เราไม่ต้องหวังว่าทุกอย่างจะต้องได้ภายในวันนี้ เรา อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรา เราอย่าวิจารณ์คนอื่นถ้าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราอย่าตัดสินคนอื่น ถ้าไม่ได้อยู่ในจุดยืนของเขา เราอย่าคิดว่าเรื่องง่ายสำหรับเรา มันง่ายสำหรับคนอื่นเพราะคนไม่เหมือนกัน ชีวิตมันสู้เราเสมอ ตราบที่ยังมี ลมหายใจ หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า มีความเข้าใจเมื่ออายุมากขึ้น จากผู้ใหญ่ ผู้คนที่สนิทคุ้นเคย เริ่มทยอยจากเราไป รู้สึกได้ว่า ชีวิตทั้งหลายนั้นล้วนอนิจจัง หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า รู้สึกปล่อยวาง เริ่มเรียนรู้ถึงสิ่งที่ไม่ว่าจะเสียดายหรือไม่ก็ตาม ล้วนเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นไป โดยวิถีแห่งธรรมชาติ หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า ชีวิตสอนไว้ความสนิทชิดเชื้อระหว่างมนุษย์ นอกเหนือจากความเกี่ยวพันทางสายเลือดแล้ว สิ่งสัมพันธ์ยิ่งกว่าก็คือสัมพันธภาพทางจิตใจที่จริงใจต่อกัน หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า ชีวิตสอนว่า สิ่งที่เคยฝัน สิ่งที่อยากได้ในอดีต แม้วันนี้จะได้มาแล้ว ก็หาใช่สิ่งที่สำคัญ สำหรับเราอีกต่อไป หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า เริ่มตื่นรู้ นอกจากเราต้องทำดีกับผู้อื่นแล้ว เราจะต้องทำสิ่งที่ดีงาม ให้กับคนที่ดี กับเราให้มากขึ้นเท่าทวีคูณ หลายปีนี้ เริ่มเรียนรู้ว่า เริ่มรู้ซึ้งนอกจากพ่อแม่แล้ว ไม่มีใครในโลก ที่จะคอยอนุเคราะห์โอบอุ้มและให้อภัย เหมือนดังเช่นที่ท่านทั้งสองให้กับเราอย่างไม่มีเงื่อนไข หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า เราเปลี่ยนไปมาก สามารถอดทน แบกรับความทุกข์ในหลากหลายรูปแบบ มีความแกร่งในชีวิต เหมือนต้นกระบองเพชร ที่สามารถอยู่รอดได้ในทุกสถานะ หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า เริ่มสำนึกไม่ดึงดัน ยึดมั่นถือมั่นอย่างที่เคย หลายสิ่งที่เคยยึดมั่น เริ่มคลายความถือมั่นอย่างที่เคยเป็น หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า หลายสิ่งที่ขัดหูขัดตา ก็สามารถที่จะทำใจให้เป็น เหมือนฟังแต่ไม่ได้ยิน มองแต่ไม่ได้เห็น หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า ไม่ใช่คนทุกคน จะยินยอมเดินตามวิถีทางที่เราอยากให้เป็น หลายปีนี้ เริ่มเรียนรู้ว่า สิ่งที่เป็นของเรา ย่อมต้องเป็นของเราในที่สุด สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา จงอย่าได้ฝืนเอาให้ปล่อยวางเสีย หลายปีนี้เริ่มเรียนรู้ว่า อย่าได้อิจฉาชีวิตผู้อื่น เพราะเราเอง ก็สามารถที่จะใช้ชีวิต อย่างที่เราต้องการให้เป็นได้ เวลาดุจสายน้ำไหลไปไม่หวนกลับ เรียนรู้กับชีวิต รู้ซึ้งถึงชีวิต หวงแหนทุกวันเวลาที่ผ่านไป ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เรียนรู้ชีวิตอย่างสงบต่อไป สุดท้าย ขอกล่าวถึงคำคมให้ข้อคิดดีๆกันนะครับ ชีวิตก็เหมือนเชือก ปัญหาก็เหมือนปม หลวมก็แก้ง่าย มากไปก็เหนื่อยก่อน แต่เชื่อสิ ไม่มีปมไหน ที่เราจะแก้ไม่ได้ แต่อย่าใจร้อนตัดเชือกทิ้ง อย่าเพิ่งท้อก่อนหมดปม ให้เรา ขอบคุณตัวเองทุกวัน ไม่ว่าจะเจออะไรที่ไม่คาดคิด ถึงมันจะแย่แค่ไหนก็ตาม เพราะมันทำให้เรารู้ว่าการมีชีวิตอยู่นั้น มันดีกว่าอะไรทั้งหมด เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไรสบายใจเมื่อนั้น ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจพศินอินทรวงค์และเพจนิรุตสิริจัญญาที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ให้ผู้ฟัง ได้น้อมนำไปปฏิบัติใช้ ให้สุขใจสงบใจและเบิกบานใจ หลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ จะไปท้อทำไม กับโชคชะตา ชีวิตคนนั้นเดี๋ยวก็รุ่งเดี๋ยวก็ร่วง สลับไปสลับมาเหมือนพระอาทิตย์อย่าไปท้อเลย ขอขอบคุณทุกๆท่าน สวัสดีครับ